มึงได้ยินใช่ไหม
อืม
งั้นมึงจำไว้นะว่ามึงห้ามไปบอกใคร ไม่งั้นกูเอามึงตายแน่
ถ้าไม่อยากให้พูดอะนะ ก็ทำตามที่ตกลงกับครูวิไลลักษณ์ไว้ดิ
ไอ้เรื่องติวน่ะนะ มึงจะไปสนใจทำไมวะเดี๋ยวกูจะไปบอกครูเองว่ามึงติวให้กูแล้ว และกูยังสอบไม่ผ่านอยู่นะ มึงก็แค่ไปบอกครูว่ากูโง่มากแค่นั้นน่ะ
กูจะติวให้มึงอะ
มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ก็เพื่อนมึงรู้ไง กูฉลาดกับมึงอะ
ถ้ามึงอยากติวมากนะ ก็ไปติวให้หมามึงโน่นกูไม่ติว
งั้น เรื่องวันนี้ที่กูเห็นก็